ปี แล้ววันนี้ฉันต้องแพ้ผู้หญิงคนนี้งั้นเหรอ
ไม่ใช่เรื่องแพ้หรือชนะ แต่เป็นเรื่องที่คุณต้องเรียนรู้การแบ่งปันความรัก
แม่ฟังนะ ผมรักแม่ แต่รู้ตัวไหม แม่กำลังทำให้ผมอึดอัดจนทนไม่ไหวแล้ว
คุณกิ่ง ถ้ารักลูกก็ต้องปล่อยให้ลูกมีชีวิตของเขา ไม่ใช่ทำแบบนี้นะ
ฉันกลัว กลัวลูกจะลืมฉันไป แล้วก็ทิ้งฉันเหมือนคนอื่นๆ
ไม่มีลูกคนไหนลืมพ่อแม่ได้หรอก แต่สิ่งที่คุณทำกำลังผลักเขาออกไปเอง
แล้วทำไมฉันรู้สึกเหมือนถูกแย่งลูกไปตลอด ทั้งๆที่ฉันก็ทำดีทุกอย่างกับลูก
เพราะคุณยึดลูกไว้แน่นเกินไปไง ถ้ารู้จักปล่อยก็จะเหลือความรักและศรัทธา ที่พวกเขาจะกลับมาหาเราเอง
แม่ครับ ผมไม่เคยคิดที่จะทิ้งแม่เลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะมีเมียแล้วก็ตาม เพราะแม่ก็ยังคือแม่นะครับ
ลองมาเข้าวัดบ้างนะ จะได้เรียนรู้การปล่อยวางและรักโดยไม่ยึดติดเหมือนที่ผ่านมา
ฉันเพิ่งเข้าใจว่า การรักลูกเกินไป มันกลายเป็นการทำร้ายเขาโดยไม่รู้ตัว
ผมขอบคุณแม่มากนะครับ ที่ยอมเปิดใจและยอมฟังผมกับนิชา และผมก็ขอบคุณแม่ปริมมากนะครับ ที่มาช่วยพูดกับแม่ผม
แม่กิ่งคะ หนูอยากให้แม่เห็นหนูเป็นลูกอีกคนจริงๆ และหนูก็รักแม่นะคะ
แม่ขอโทษนะลูก ที่ผ่านมาแม่ทำเกินไป และจากนี้ไป แม่จะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของลูกๆอีก แม่ขอแค่ให้เรารักกันและครอบครัวเดียวกันก็พอ
ฉันดีใจนะคะ ที่คุณกิ่งคิดได้แบบนี้ จริงๆ แล้วคนเป็นแม่อย่างเราแค่เห็นลูกมีความสุขเราก็สุขใจที่สุดแล้ว
ในที่สุดแม่ก็เข้าใจเรา
ผมขอบคุณคุณมากนะ ที่อดทนทุกอย่าง และผมก็รักคุณ